เออเช้าแล้วเหรอเนี่ย นี่เราก็นอนลืมตามสักพักแล้วนะ อ้าว สวัสดีทุกคน พบกับช่องเรื่องราวชีวิตของวิ่งนะคะ วันนี้นะคะ พบกับรายการ โบอิ้งพาแคสเกม EP 2 นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะวิ่งจะนำแม่เที่ยวนะคะ วิ่งโบอิ้งได้จองเครื่องบินราคาถูกไปแล้วค่ะ ไป ลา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  อาบน้ำก่อนละกัน ชึบ ปิดประตูห้องน้ำ ชึบ ลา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  ลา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  อาบเสร็จแล้ว แต่งตัวดีกว่า วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้าละกัน ชุดนี้ดีไหมนะ ชุดนี้ก็สวยดีเหมือนกันแฮะ เอาอันนี้ไปเก็บก่อน ปลุกแม่หน่อยละกัน วันนี้แหละที่ได้ปลุกแม่ แม่คะ ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้วันแม่นะคะ อ้าวลูก วันนี้วันแม่เหรอ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ ค่ะ ลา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  ขี้เกียจอาบน้ำในนู้นน่ะ อาบน้ำนี้หน่อยละกัน อาบเสร็จแล้ว ลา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  เดี๋ยวแม่ไปแต่งตัวก่อนนะ ค่ะ วันนี้วันแม่ต้องแต่งตัวสวยๆเลย ชุดนี้ดีกว่า ไง น่ารักมาก อ้าวลูกก็แต่งตัวใส่ชุดสีฟ้าเหมือนกันเหรอ ใช่ค่ะ แม่รู้ไหมว่าวันนี้หนูจะพาแม่เที่ยว หนูได้จองตั๋วเครื่องบินราคาถูกไว้แล้วแค่ 990 เอง โอ้โห ถูกจัง ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ค่ะ ลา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  แม่อยากกินร้านไหนอ่ะ แม่อยากกินร้านเบเกอรี่อ่ะ ลูกไปด้วยไหม ได้ค่ะแม่ ไป เออ ลูกก่อนที่จะไปกินข้าวแม่ขอไปดูในครัวก่อนนะ ฮะ ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ เสียดายนะ ไปดีกว่า ไปลูกไป นี่ถึงตู้รองเท้าแล้ว แม่ใส่ ลูกใส่คู่นี้ละกัน แม่ใส่คู่นี้ละกัน ชอบอันเนี้ย ไป ลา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  วันนี้เราไปขึ้นเครื่องบินด้วย งั้นหนูใส่คู่นี้แล้วกัน แม่ใส่คู่ไหนดีนะ ใส่คู่นี้ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินกันค่ะทุกคน เฮ้อกว่าจะถึงสนามบิน นั่งรถนานมากเลยค่ะแม่ จริงจ้ะลูก แม่รอจนเหงื่อตกหมดแล้วเนี่ย ไป เฮ้ย กว่าจะเข้ามาได้ร้อนชะมัดเลย ลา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  ไปเช็คเอาท์ก่อนละกัน ไม่ใช่ตรงนี้ ของเราไม่ต้องจัดกระเป๋า ขึ้นลิฟต์เลยละกันนะ ไปขึ้นเครื่องบินดีกว่า สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะ สามารถเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยค่ะ วันนี้จุดหมายปลายทางของทุกท่านก็คือหมู่เกาะสลีวาน่าค่ะ ไปลูก นี่นั่งตรงนี้เลย นั่งเลย ทุกท่านคาดเข็มขัดด้วยค่ะ เตรียมตัวจะ take off มาลูกคาดเข็มขัดกัน ค่ะแม่ ตอนนี้เครื่องกำลัง take off แล้ว กรุณาอย่าเวียนหัว ถ้ามีอาการแจ้งพนักงานได้เลยค่ะ โห เครื่องสวยมาก อ่ะ ถึงแล้ว ตอนนี้ผู้โดยสารทุกท่านอย่าเพิ่งลงนะคะ ตอนนี้ให้ผู้โดยสารทุกท่านเช็คสัมภาระของตนเอง และถอดเข็มขัดเดินลงกันเป็นระเบียบค่ะ ไม่ถอดเข็มขัดละ ก็ถอดได้เหมือนกัน อันนี้ของหนู อันนี้ของแม่ ไปลงกัน ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ จากสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวหมู่เกาะให้สนุกนะคะ หูแม่สนามบินสีทองเนี่ย สวยจังเลย ถูกใจหนูสุดๆ ถูกใจแม่เหมือนกันลูก ไป ลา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  เราออกจากสนามบินแล้วไปวางแผนกันเถอะว่าวันนี้ของเราจะเป็นยังไง ได้เลยค่ะแม่ รีบเดินรีบเดิน ที่หนูคิดไว้นะ หนูคิดว่าหนูอยากจะไปพักผ่อนก่อนนะ วันนี้หนูปวดหลังมากเลย เพราะเรามาเที่ยวตั้ง2 วัน 1 คืนเนี่ย ใช่ใช่ลูก แม่ปวดหลังมากเลย Economy เนี่ย โอ้ย วันหลังลูกจองแบบ Business Class First Class อะไรแบบนี้ได้ไหม ก็งบเรามันไม่ถึงอะดิ ปวดหลังจัง ไปลูกเข้าโรงแรมดีกว่า ค่ะแม่ หูแม่เสียงคลื่น น่าเล่นจัง พรุ่งนี้เถอะนะลูก ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ จองแล้วค่ะ ชื่อคุณแพรวพราวค่ะ หนึ่งห้องนะคะ คนละ 2,000 บาท จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ เดินทางนู้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันแม่ คนละ 2,000 บาท สองคนก็ 4,000 ห้องนี้มีคนจองแล้ว เราต้องไปห้องนี้ อู้ ชายหาด นี่ห้องนี้ของเราแม่ เข้าไปกัน จึ๊บ ต่อไปชุดนอนของเรา สีเหลือง เอ้ย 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 เราแขวนไว้แล้วกันนะ แล้วก็ชุดนี้ของเรา น่ารักมากเลย เป็นชุดแบบใส่คู่กับแม่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวในนี้เราจะวางแว่นตาว่ายน้ำแล้วกัน เปิดไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราวางแว่นตาว่ายน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันนะ วางไว้บนเก้าอี้ได้ไหม วางไม่ได้อะ วางไว้แค่อันเดียว งั้นวางไว้ตรงนี้ก่อน พาสปอร์ต โทรศัพท์แม่ นี่ไงโทรศัพท์เรา พาสปอร์ต กระเป๋าเงิน ชึบ งั้นเดี๋ยวเอาพาสปอร์ตไว้ในกระเป๋าทั้งคู่แล้วกันนะ ปิด แล้วก็อันนี้เก็บ เก็บ ชึบ นี่กระเป๋าเงิน ชึบ วาง เดี๋ยวเราวางก่อน เราก็ง่วงเหมือนกันแฮะ จัดเสร็จปวดหลังเลย นอนสักหน่อยดีกว่า โอ้ย หมอนร่วง ค่อยเก็บแล้วกัน โอ้ สลึมสลือ ฟี ฟี ขอกฟิว ขอกฟิว โอ้ย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ฮัลโหล ไหนดูเวลาสิ ฮะ นี่โทรศัพท์แม่ ฮะ 2 ทุ่ม 59 จะ 3 ทุ่มอยู่แล้ว โอ้ย หิวชะมัดเลย แม่คะ แม่คะ อะไรลูก นี่มันจะ 3 ทุ่มอยู่แล้ว หนูหิวมากเลย เคาน์เตอร์ข้างหน้าไม่รู้จะเปิดไหมเนี่ย งั้นเราลองไปดูก่อนไหม แม่ก็หิวเหมือนกัน ได้เลยค่ะ โทรศัพท์ไปก่อน เผื่อสแกน ชึบ ไปกันลูก เฮ้ย เดินรอแม่มั่งสิ <laughs> ก็หนูหิวนี่นา วิ่งเลย วิ่งเลย ไปกันเถอะลูก หิวมากเลย โห แม่ข้างนอกเขาเปิดไฟสวยมากเลยอะ ใช่ลูก นี่เคาน์เตอร์อาหาร นั่งเลย นั่งนั่งนั่ง สวัสดีค่ะ มีอะไรให้กินบ้างคะ อ๋อ มีข้าวผัดสับปะรด ปลาย่างข้าวเหนียว แล้วก็มีสลัดผักค่ะ เอาปลาย่างข้าวเหนียวหนึ่งที่ แม่เอาอะไรคะ แม่อยากกินข้าวผัดสับปะรดละกัน เอาข้าวผัดสับปะรดแล้วก็ปลาย่างข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ ได้เลยจ้ะ แล้วก็มีไอติมมะพร้าว ข้าวโพด มะนาว แล้วก็องุ่นจ้ะ เอาอะไรจ๊ะ หนูอยากเอามะพร้าวค่ะ ส่วนแม่เอาข้าวโพดจ้ะ แค่นี้ค่ะ ได้เลยจ้ะ ชึบ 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 นี่ค่ะ ยำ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  อร่อยมากเลย ยำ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  ไอติมมะพร้าว ไอติมข้าวโพด นี่ค่ะ อร่อยมากเลย แม่ไม่ต้องจ่ายนะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง ทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ๋อ ไม่คิดตังค่ะ เพราะว่ารวมกับค่าที่อยู่ในที่พักแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไปแม่ แม่นั่งชมนกชมไม้ไหม นี่ไง นั่งนั่งนั่ง ถ่ายรูปดีกว่า ใครโทรมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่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  โอเคจ้า ขอบคุณจ้า มีอะไรเหรอแม่ อ๋อ พอดีเพื่อนที่ทำงานโทรมาถามนะว่าไปไหน ไปแม่กลับห้องกัน เออ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ 3 ทุ่ม 29 แล้วเหรอ โอ้ย กลับไปอาบน้ำดีกว่าแม่ พรุ่งนี้นะหนูจะดำน้ำทะเลแบบแหวกหาปลาปูกบไก่ หยอกเล่น ไปไป ชึบ ไปไปไปลูกๆไป หนูขออาบน้ำก่อนนะ จ้า วางโทรศัพท์แป๊บนึง ไปอาบน้ำดีกว่า โห ห้องอาบน้ำ อาบน้ำเลยละกัน ลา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  ลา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  อาบเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเอาชุดนอนก่อน ชึบ เปลี่ยนเป็นชุดนอนเรียบร้อย ขอถอดรองเท้าหน่อยละกันนะ ทรายเข้ารองเท้าเยอะมากเลย นี่ถอดเรียบร้อย วางตรงนี้เลยละกัน แม่คะ ไปอาบต่อสิคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอนอนก่อนนะคะ หนูไม่ไหวแล้วอะ เมื่อยตัวมากเลย ได้เลยจ้ะ ไปนอนเตียงสองชั้นดีกว่า ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก โอ้ ถึงตาฉันแล้ว ถอดรองเท้าหน่อยดีกว่า ไหนนะ รองเท้านี่ก็ถอดได้เหมือนกัน อาบน้ำดีกว่า โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องโอ๊ย โอ๊ย เออชึงเออก็จะออก เรียบร้อย ลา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  เสร็จละของฉันอาบแป๊บเดียว จึ๊ก นี่ชุดนอนน่ารักมาก นอนแล้วกันนะ โอ้ย วันนี้เหนื่อยมากเลย ขอบคุณลูกเหมือนกันนะที่พาแม่มาเที่ยว เอ เอกอีเอกเอก เออเสียงอะไรเนี่ย บนเกาะนี้ไก่ด้วยเหรอไปอาบน้ำหน่อยดีกว่า เดี๋ยวค่อยปลุกลูกแล้วกันวันนี้นะฉันจะไปดำน้ำหาปูหาปลา เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนชุดเตรียมตัวไปดำน้ำดีกว่าไหนชุดเรานะ นี่ไงชุดเรา ชิบ ไปปลุกลูกดีกว่า ลูกจ้าลูกลูก ว่าไงคะแม่ อ้าวนี่แม่ใส่ชุดดำน้ำแล้วเหรองั้นหนูไปอาบน้ำบ้างดีกว่า ชิบ ลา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  เรียบร้อยแล้วอ่ะลืมปิดน้ำชิบ แล้วใส่ชุดดำน้ำบ้างดีกว่า ไหนชุดดำน้ำของเรานะ นี่ไงชุดนี้น่ารักมากเลย ปิด เลยแม่คะไม่เอาแว่นเหรอเอาจ้ะ นี่ค่ะ ถือไว้ก่อนก็ได้จ้ะแม่ นี่ของหนู แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปด้วย แม่จะเอาไปทำไมอ่ะก็แค่ดำน้ำเอง เนาะไปไปกัน ไม่ใส่รองเท้าหรอลูกไม่ต้องหรอกแม่ เดี๋ยวหนูจะไปขี่เจ็ตสกีด้วย จ้ะจ้ะไป คุณลูกค้าคะจะไปดำน้ำไปทางนู้นนะคะ อ๋อขอโทษทีค่ะไปผิดทางไปไปไปลูก ซิ่งเลยดีกว่าเงี้ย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  นี่ไงทางไปดำน้ำเฮ้ยลูกนี่นะ ขอโทษค่ะแม่ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้พวกเราใช้บริการเดี๋ยวพวกเราจะถอดเสื้อชูชีพก่อนนะคะ ครับ แม่หนูว่าไม่ต้องถอดดีไหมอ่ะ ก็ได้ บ้าลูก ลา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  อ้าว นี่มันเพิ่ง7 โมงนี่นา หนูอยากนอนอาบแดดอะ ช่วงนี้มันร้อน รอแล้วยังจะนอนอาบแดดอีก ค่าหน่อยนะ ก็ได้ก็ได้ ขึ้นก่อน เอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นได้ละ นี่เราขอซื้อไอติมก่อนละกัน สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะพี่ รับไอติมไหมคะ สดชื่นสดชื่นเลยนะ งั้นพี่เอาสีชมพูค่ะ ได้เลยจ้ะ นี่ค่ะพี่ ยำยำยำอร่อยมากเลย งั้นพี่ขอสีเหลืองอีก ได้ค่ะ อันนี้เป็นรสเสาวรส งั้นพี่ขอสีน้ำตาลอีก อันนี้เป็นมะพร้าวค่ะ งั้นพี่ขอสีเขียว สีเขียวข้างในเดี๋ยวหนูหยิบให้นะคะแป๊บนึงนะคะ ชึบ ตั้งกระบะเลยละกัน นี่ไง สีเขียวรสข้าวโพดนะคะ อุ้ยไล่เฉดสีสวยมาก เฮ้ยน่ากินมาก งั้นพี่เอาสีหมูแท่งนี้แล้วกัน โอเค เท่าไหร่จ๊ะ ไม่คิดเงินค่ะ เพราะว่ารวมค่าสวัสดิการแล้วค่ะ โอเคจ้ะ มาเร็วลูก แม่คะหนูเหนียวตัวมากเลยอ่ะ ใช่แม่ก็เหนียวเหมือนกัน อุ้ยแม่อย่าทิ้งหนูสิ ก็รีบๆเดินสิแม่เหนียวตัวเนี่ย หนูก็เหมือนกันนั่นแหละ อุ้ย ไปไปไปเข้าไปเข้าไป แม่เดินเร็วไปไหนเนี่ย หนูเดินตามไม่ทันเลย ก็แม่เหนียวตัวนี่แม่พูดหลายรอบแล้วนะ ไม่ฟังเอง เหนียวตัวสุดๆไปเลย ถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน แม่ขออาบน้ำก่อนนะ หนูขออาบก่อน ไม่เอาอ่ะแม่เหนียวตัวมาก หนูก็เหนียวเหมือนกันนั่นแหละ คิดว่าแม่เหนียวคนเดียวเหรอ ฉันอาบน้ำก่อนละ โอ้เหนียวตัวจัดๆเลย โอ้ยโอ้ย วันนี้ฉันไม่ชอบน้ำทะเลด้วย เสร็จละ แม่ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะจ๊ะ ชุดแม่นะ นี่ไงชุดแม่ ชึบ ชึบ เรียบร้อยจ้ะเหนียวตัวมากเลยเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า ชึบชึบชึบ โอ้เหนียวตัวเหนียวตัวเหนียวตัว แชมพูแชมพูแชมพู สระผมดีกว่า โอ้ย เหนียวตัวมากเลย สระผมเสร็จละ เปลี่ยนชุดดีกว่า เฮ้ย ทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้เนี่ย แดงจัดเลย นี่ไหนครีมกันแดด ลองทาหน้าดูสิ โอเค ช่วยอยู่ ไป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 เหนียวตัวมากเลยเนี่ย แม่คะเก็บกระเป๋าได้แล้วนะ โอ้ยลูก นิดนึงสิ นี่ก่อน ใส่รองเท้าดีกว่า ไปลูกไปกินข้าวกัน นี่โทรศัพท์แม่ นี่โทรศัพท์หนู ไปลูกไปกินข้าวกัน โอ้ยปิดตู้ก่อน ของค่อยมาเก็บละกัน ไปไปไป ชุดนี้โคตรเซ็กซี่เลยอะ ไปเถอะ แม่หนูหิวจะไส้ขาดแล้วเนี่ย ไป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 กินได้แล้ว ยืนกินเลยได้ไหมเนี่ย เอาอันนี้ อันนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเท่าไหร่อะคะ 590ค่ะ โอเคค่ะ ติ๊บ ไปแม่ แม่วันนี้เราต้องกลับแล้วนะ รีบๆหน่อย ค่ะค่ะ ไปดีกว่า หนูจองเครื่องไว้ตอนเที่ยง โอเคงั้นเราต้องออกก่อนเที่ยง ใครจะเก็บกระเป๋าเนี่ย มา หนูเก็บเอง อันนี้ชุดใครไม่รู้ ใส่ๆไปก่อน ของแม่ อันนี้ของหนู เอาเสื้อชูชีพเขาไปกลับไปได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปคืนเสื้อชูชีพอีก ชึบ สีชมพูของแม่ นี่ของหนู อ่ะ หนู แม่เก็บโทรศัพท์ก่อน แม่เดี๋ยวเราต้องไปคืนเสื้อชูชีพเขานะ เดี๋ยวหนูเอาออกก่อน จะยัดใส่เข้าไปทำไม ชึบ อ่ะ ถือไว้อย่างนี้แหละ ชึบ เรียบร้อย แม่เราต้องไปคืนเสื้อชูชีพก่อนนะ หรือว่าจะเอาไงดีเนี่ย งั้นเราใส่ในกระเป๋า แล้วค่อยถือกระเป๋าออกไปคืนดีกว่า ได้เลยลูก ไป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 คืนเสื้อชูชีพก่อน แล้วแม่อยากไปถ่ายรูปด้วย ได้ค่ะ ชึบ ทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งที่หนูออกเงินเองเกือบทั้งหมด ตั้งใจเก็บมาเกือบ2 ปีเลยแหละ จริงด้วยลูก ไป ไปลูกไปเช็คเอาท์ดีกว่า รีบเดินดีไหมแม่ ตอนนี้ 10:11แล้ว เราต้องไปก่อนสนามบิน ไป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  โอ้ย พนักงานทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับ ผมเป็นพนักงานของที่นี่ครับ มาเช็คเอาท์ค่ะ ชื่อคุณอะไรครับ ชื่อคุณแพรวค่ะ โอเคครับ ติ๊ดๆเรียบร้อยครับ โอกาสหน้าไว้เชิญใหม่นะครับ เกาะนี้ยินดีต้อนรับคุณครับ ค่ะค่ะ ไปไปไปแม่ ไปสนามบินกัน เย่ถึงสนามบินสักที โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างกับคลิปพาแม่เที่ยวเกาะนะคะ เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม ถ้าสนุกนะคะ ก็ฝากติดตามช่องเรื่องราวชีวิตของวิงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้ววันหลังนะคะวิงจะลงคลิปต่อๆไปนะ แล้ววันนี้นะคะวิงต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่วิงลงคลิปล่าช้ามากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย